อันนี้ว่าถือเป็นฟังก์ชันเด็ดของเครื่องเจาะผ้าเลยครับ เพราะว่าของ DMAT เนี่ยเราเครื่องที่เราขายลูกค้า เราใช้เองด้วยคือจากใช้งานเองเนี่ยมันช่วยให้ทำงานได้เร็วขึ้นมากๆก็คือตัวตั้งดอกตรงนี้ลองดูนะครับนี่มันจะมีตัวตั้งสำหรับหัวเจาะด้านข้างนะครับ แล้วก็ตั้งดอกสำหรับหัวเจาะด้านบนเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่ามันตั้งดอกเองยังไงอ่ะสมมติว่าผมอยากจะตั้งดอกใช่ไหมผมเปลี่ยนดอกเสร็จแล้ว อยากจะตั้งความลึกดอก ผมแค่คลิกที่หน้าจอแล้วหัวมันจะไปจับที่เซ็นเซอร์เองแบบนี้นะครับ ผมอยากจะตั้งหัวนี้อ่ะอันนี้คือดอกที่สี่นะครับคือหัวถ้าพิมพ์เราก็จะพิมพ์เลขสี่ที่เครื่องนะครับ ผมจะพิมพ์เลขสี่ปุ๊บแล้วก็กดตั้งดอก ตัวหัวเนี่ยจะไปจับที่เซ็นเซอร์เองเลย อ่าสังเกตก็คือความยาวของดอกเนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกครั้งเวลาเราเปลี่ยนดอกใหม่นะครับ เวลาดอกสึกแล้วเราก็ต้องมาตั้งดอกแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ซึ่งมันง่ายมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องสมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มีตัว auto sensor แบบนี้ เราก็ต้องมาจับตลับเมตร จับเวอร์เนียร์มาตั้งระยะเองแล้วก็พิมพ์ที่เครื่องนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวผมจะลองตั้งด้านข้างให้ดูว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวหัวก็จะค่อยๆเข้ามาแตะที่ตัวเซนเซอร์นะครับ แล้วเครื่องก็จะจับความยาวของดอกนั้นๆ